อุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติรวัชตาจะภัสสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปเรนตุสังฆปาจันโทปราณโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะปิวาธนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสาสดามากันตานุภาเวนะปิการยานานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตมาราวินาสันตุอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพระวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพดาทุกโรกพยาเวราโสกาสัจจุปัตวาเนกาตรายาปิวินาสันตุจเตสาจยสีเตนาราพังโสติพยังสุขังพระสิริอายุจาวโนจะโพคังวุฒิจยสวัสตวาสาจายุจชีวสิทธิพระวันตุเตภวันตุสาปมังครังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเต อิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสเมสังสัพพสัตตาเทวนุสานังยาวาชีวังจุติจุตารังจุติสิบนิ้วพอข้าจะไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าทันเท้าตึงใจไปสวนนารายเจ้าท่านท้าวสนายตัวข้าตั้งใจทำบุญให้ทานกรวดน้ำจำแผ่ไมตรีอุทิศอธิษฐานแผ่กุศลไปภาคเบื้องบนทุกชั้นวิมานชั้นใต้ลงไปถึงในบาดาลนอกขอบจักรวาลครูอาจารย์บิดามารดาญาติโกงวงศาโตคบแม่โพศพทรักษาจบในโลกาทางเพชรรู้กันท่านมีฤทธิธรณีคงคาร้องสั่งบุญคาสัตตาบวงสรวงเทวาทั้งปวงเชิญอนุโมทนาขอเป็นทิพยาทำบุญให้ทานตั้งใจปรารถนาพระภูมิพระพายพระนาลือสายทุกชั้นโดสิตาอากาศบรรพตต่อเววผาเจ้าไปเจ้าป่าเจ้ากรุงบาลีจะขอคุณน้ำเจ้าแผ่มาเดพระอาทิตย์พระจันทร์พระการนั้นท่านมีฤทธิพระพุทธราชบดีพระสุขเสารีทั้งเจ็ดองค์นี้รักษาแดนไทยพระราหูพระเกศพระปุวิเศษกวน้ำส่งไปพระยายมท้าวเวสสุวรรณพระการเจ้าบัญชีใหญ่กวนน้ำแผ่ไปโดนทุกเทวาขอน้ำใจข้าใสบริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนาบำเพ็ญบุญญายิ่งยิ่งขึ้นไปศัตรูหมู่มารแผ่ไปกาบการขอเป็นมิตรพิสมัยยาผูกเวรกรรมคุ้มตัวโพภายภายนอกภายในขอให้ฉันถ้าหากแม้มีชีวิตอยู่ขอให้ร่มรู้ก่อสร้างโพธิญาณขอให้ท่านองค์พระศรีอานิพพานปัตโยโหตุสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นงาเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัจจาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานางปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราพุชาที่เกิดเป็นนันทชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิด ทุกขปัตตาจเนทุกขาพยาปัตตาจเนพายาโสกปัตตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปทังพุทธสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทัตันตุสัตตายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหตุกาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานังจยังพรังอรหันตานังตเตเจนาลาขังพันธามิสัพพาโส นาคาตยากภูตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนันตวาเตสาอุปัตเวนาคาตยากภูตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนันตวาเตสาอุปัตเวนาคาตยากภูตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสา อุปัฏฐเวสา สุอาโอเคแล้วเรียบร้อย